ครับสวัสดีครับมหาเชฟ Channel ครับ เชฟ แรงงานไทยในเกาหลีใต้นะครับ ทำเกี่ยวกับร้านอาหารนะครับอยู่เกาหลีใต้มา 5 ปีแล้วก็ย้ายมา 3-4 ร้านแล้วนะครับถ้าอยากจะรู้เรื่อง ข่าวสารสาระดีๆในเกาหลีใต้ แล้วก็อยากรู้เรื่องการทำเรื่องเอกสารการทำวีซ่า ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ไปดูวิดีโอย้อนหลังได้ นะครับ นี้วันที่ 9 นะครับสิงหาคม 2565 ครับ เกาหลีใต้วันนี้นะครับ ฝนตกทั้งวันนะครับเมื่อคืนนี้ก็น้ำท่วมไปหลายจุดนะครับ ตกหนักสุดในรอบ 80 ปีเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ตกทั้งอาทิตย์นะครับยาว เตือนภัยพี่น้องเลยนะครับคนไทย ที่จะมาเกาหลีใต้ กับกรุ๊ปทัวร์หรือว่าเอเจนซี่ หรือมีคนแนะนำมาว่าทำเรื่องเอกสารหรือสมัคร KATA ให้ผ่านได้นะครับ สามารถนำพามาเกาหลีได้นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับติดตามข่าวสารกันหน่อยนะครับ เขาส่งกลับยกลำนะครับ แล้วก็คนที่บิน มากับสายการบินเจจูนะครับ เดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่ก็กวดขันนะครับ ไม่ให้เข้าเลยนะครับ ล่าสุดนะครับ แล้วคน ที่เข้ามาได้นะครับซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับ ที่เข้ามาได้แล้วก็ เขาเที่ยว3 วัน 2 คืนนะครับหนีกรุ๊ปทัวร์ไปก็มีนะครับ ประมาณ50กว่ารายนะครับ59 รายนะครับก็เลยทำให้การเข้ามาประเทศเกาหลีที่มาแบบทัวร์นะครับในนามนักท่องเที่ยวนั้น ยากมากยิ่งขึ้นถึงแม้จะลงทะเบียน KATA ผ่านแล้วก็ตามนะครับ เขาก็ คิดแล้วคิดอีกไม่อนุญาตให้เข้ามานะครับมาตรการใหม่ๆกำลังจะ มีมานะครับว่าจะรับมาตรการนี้อย่างไรกับคนไทยนะครับ เดี๋ยวนี้ผีน้อยยอดอยู่ในเกาหลีใต้นี่เยอะมากนะครับ คนที่มีวีซ่าผ่าน เกาหลีใต้อัปเดตในปีนี้ครับ 1,800 กว่าคนเองนะครับแต่ว่าผีน้อยคิดเป็น 140,000 คนนะครับ ที่อยู่ในเกาหลีใต้นะครับ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ คนมีวีซ่ากับไม่มีวีซ่าวีซ่า 18,000 ครับ ไม่มีวีซ่า 140,000 คน แล้วมาดูด้วยกันนะครับ ว่าฝนตกนี่ท่วมหลายจุดไปดูเมื่อคืนครับ นี่เป็นบรรยากาศในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
โอ้มา
ห้างซินเซเกนะครับ
ฝนตกท่วมห้างเลยครับ
ใกล้กับโคซุกเทอร์มินอลนะครับ
ไปไม่ได้เลย
ก็คือ bus terminal นั่นเองนะครับ
โอ้นี่
ผมเลิกงานมาแล้วนะครับบริเวณชั้นหนึ่งนี้ก็ท่วมหมดเลยนะครับ ทางที่จะลงไปรถไฟใต้ดินนะครับ น้ำก็ทยอยไหลเข้ามานะครับ ท่วมภายใน
ห้างน้ำท่วมครับ
รถไฟใต้ดินนะครับ ก็ต้องรีบกลับบ้านนะครับ
น้ำไหลเลย
รถไฟนะครับก็ประกาศเตือนนะครับ ให้รีบกลับนะครับ
รู้เลยน้ำตก
ไม่งั้นน้ำอาจจะท่วม
ไปไหนได้
ไม่สามารถเดินรถได้นะครับ อาจจะ ใช้เวลาทั้งคืนนะครับในการระบายน้ำนะครับ นี่นะครับ ผู้คนก็เร่งรีบนะครับ น้ำก็ไหลทะลักเข้ามาท่วมเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศนี้ผมก็ถ่ายคลิปมาฝากไว้นะครับ ช่วงหน้านี้นะครับ หน้าฝนนะครับ ฝนอาจจะตก ทั้งคืนนะครับวันนี้ พอหลังจากที่ขึ้นออกจากหยอกแล้วนะครับ บริเวณหน้า
ฝนตกจนน้ำท่วมนะครับขึ้นมาจากหยอกก็
หยอกนี้ก็ สถานีรถไฟข้างบน
นี่เลยครับ
ผมขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินทางกลับบ้านนี้ก็ ฝนก็ยังตกหนักอยู่นะครับ ภาพบรรยากาศที่ฝนตกหนักแต่ละพื้นที่ในเขตกรุงโซลและ บริเวณพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ถึงแม้ฝนจะตกหนักแต่ก็ตอนเช้ามาเขาก็ระบายน้ำได้ดีนะครับ บรรยากาศก็ปกติ มาดูที่นะครับสภาพอากาศ ทั้งสัปดาห์ใน เดือนนี้นะครับ แถวยอนนำดงแถวกรุงโซลคังนำ ไม่ว่าจะเป็นอินชอนนะครับ ฝนตกหนัก ทั้งสัปดาห์เลยนะครับ ไม่เว้นสักวันนะครับ ปริมาณ 100% 90% ทั้งวันนะครับ จึงฝากไว้นะครับสำหรับคนที่จะเดินทางมาเกาหลีช่วงนี้คุณเดินทางเข้ายากลำบากแน่นอนนะครับ เพราะอะไรถึงงดเข้าเกาหลีช่วงนี้ครับ ก็เพราะว่า ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับ คุณเข้ามาเกาหลีเพราะสาเหตุอะไร นะครับ ถ้า คิดแบบตม.เขาจะให้คุณผ่านไหม ถ้าคุณเป็นตม.นะครับ ช่วงนี้ครับฝนตก ทั้ง สัปดาห์หรือเกือบทั้งเดือนเลยครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝน แล้วจะมาท่องเที่ยว มาเที่ยวอะไรครับ แล้วก็ติดตามดูข่าวสารกันด้วยนะครับ ฝากไว้ให้คิด ถ้าคุณเป็นตม.ถามในนาม ถ้าคุณเป็นตม.คุณจะให้เขาเข้ามาไหม แล้วช่วงนี้ตม.กวดขันมาก เพราะ คนไทยเข้ามาแล้ว แม้จะ มาผ่าน ที่น้อยในช่วงนี้ผ่านมาแล้วก็แอบหนีครับ กรุ๊ปทัวร์ เพราะฉะนั้นติดตามข่าวสารให้ดีๆ อย่าปล่อยให้คุณเสียเงินฟรี เสียทั้งเวลา ทั้งโอกาสและความรู้สึกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Okay. Yeah.